เปียกหมดเลย
เดี๋ยว เข้าบ้านแล้วรีบอาบน้ำนะ เดี๋ยวไม่สบาย
รู้แล้วน่ะฉันไม่เป็นเด็กๆนะ นายนั่นแหละดูแลตัวเองด้วย
เจอกันนะ
เฟิร์น ฉันให้ยืม พรุ่งนี้เอามาคืนด้วยนะ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่ชาญ พี่ชาญ อะไรหรือเปล่าคะ
อาธิดาโทรมา
คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าปัญหาทางนู้นยังเคลียร์ไม่เรียบร้อย
ทางโรงงานคุณอาพิสูจน์ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วน้องเข
งั้น ก็หมายความว่า
เวลาที่เราสองคนจะอยู่ที่นี่ เหลือน้อยเต็มทีแล้วล่ะน้องเข
ฉันทำยังไงดีเธอ
มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยรีบไปไหน
เช้าอะไร คนงานออกเรือไปหมดแล้วไปกันเถอะ
รีบขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
ไม่กลัวพายุเข้าเหรอดูสิ
พายุไม่เข้าวันนี้หรอกมั้ง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแหละเธอ ฉันอยากทำงานให้เสร็จเร็วๆ เราออกไปดูแนวกั้นปะการังด้วยกันนะ
ขออนุญาตครับต้นหน
มีอะไรเหรอตอน
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอพบต้นหนครับผม
ใครละตอนเขาแจ้งชื่อไว้หรือเปล่า
ครับไม่ได้แจ้งครับ แต่เขาบอกว่าเขารู้จักต้นหนเป็นอย่างดี ผมก็เลยบอกว่าให้รอสักครู่แล้วก็รีบมาตามต้นหนนี่แหละครับผม
ขอบใจมากตอน พลอย เย็นนี้เรากลับบ้านพร้อมกันนะ
รับทราบค่ะ
คุณอาธิดา สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เป็นไงมั่งจ้าตาชาญทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะไม่ดีใจเหรอจ้าที่เจออา
ครับ ดีใจครับ
คุณเชิงชาญคะ คุณคุณเชิงชาญลืมแฟ้มอะค่ะ อุ้ย ขอโทษด้วยค่ะพลอยไม่ทราบว่าคุณมีแขกอยู่ด้วย
นี่คุณอาทิดา ท่านเป็นแม่เลี้ยงของคุณเก๋เขา นี่พลอยครับคุณอาทิดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า แหมหน้าตาน่ารักเชียว เป็นเพราะแม่หนูพลอยนี่หรือเปล่าจ๊ะที่ถึงกับทำให้หลานของอาเนี่ยต้องไขว้เขว
ขออนุญาตครับผมต้องนอน
มีอะไรเหรอตอน
ท่านผู้การต้องการผมครับผม
แล้วท่านบอกหรือเปล่าว่าเรื่องอะไร
ไม่บอกครับผม
ถ้าอย่างนั้นตาชาญไปเถอะจ้ะเดี๋ยวให้แม่หนูพลอยเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนอาก็แล้วกัน
ครับ พลอย ผมฝากคุณอาด้วยนะ
ได้ค่ะคุณเชิงชาญ
ฉันได้ข่าวว่าเธอกับตาชาญน่ะสนิทสนมกันมาก แต่ก็ไม่น่าแปลกแล้วนะเพราะว่าเป็นทหารเรือด้วยกัน ซ้ำยังทำงานที่เดียวกัน
พลอยเข้าเป็นทหารเรือได้เพราะคุณเชิงชาญช่วยค่ะ
ตาย อย่างนั้นเหรอ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ อย่าหาว่าฉันละลาบละล้วงเลยนะ
ตามสบายค่ะพลอยยินดี
เธอกับตาชาญรู้จักกันได้ยังไง
รู้จักที่ห้องนอนค่ะ
ฮะ อะไรนะ นี่เธอเข้าไปทำอะไรในห้องนอนหลานฉัน
พลอยเข้าไปทำความสะอาดค่ะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้เธอเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดเองเหรอ
พลอยช่วยแม่ค่ะ แม่พลอยทำงานเป็นแม่บ้านในอุทยาน
แล้วตาชาญก็ช่วยให้เธอเป็นทหารได้ยังไง
กองเรือที่พังงาค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคพอดีพลอยเรียนจบมาด้านนี้คุณเชิงชาญเลยแนะนำให้พลอยมาสมัครสอบค่ะ
อย่างนั้นเองเหรอ ฉันพอจะเข้าใจเรื่องระหว่างเธอกับตาชาญละ แต่ฉันก็อยากจะขอพบเธอเป็นการส่วนตัวสักครั้ง หวังว่าเธอคงไม่ขัดข้องนะ
ไอ้บัญชาอยู่ไหน
อะไรอ่ะ มีอะไร คนคนนี้เรียกหัวหน้า เรียกหัวหน้าว่าไอ้บัญชา อ้าวแล้วทำไมไม่เชิญให้เข้าไปในห้องล่ะ <laughs> ตั้งร้านไม่กล้า อ่างั้นถือ ขอโทษค่ะมาหาหัวหน้าเหรอคะเชิญในห้องก่อนค่ะ
อ๋อ หัวหน้าอุทยาน นายบัญชาตระกูลชัย
ค่ะ
โธ่เอ้ยไอ้บัญชา
เฮ้ย เฮ้ย
สงสัยจะมีคนบ่นคิดถึงหัวหน้าแน่เลยครับ
เออ บ่นหรือด่าก็ไม่รู้อะเพราะมันจามเหลือเกินอะ
อ้าวหัวหน้า ผู้กอง
เป็นไงอ้อยสบายดีเหรอ
สบายดีค่ะหัวหน้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยลมอะไรหอบหัวหน้ามาถึงร้านอ้อยคะ
ไม่ได้ลงมาไล่หรอก จะมาขอบใจอ้อยเรื่องที่ช่วยเพลิน ถ้าไม่ได้อ้อยช่วยไว้แล้วก็ ไอ้เพลินแย่แน่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว
แต่ผมยังไม่ให้ผ่านครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาเรื่องคุณอ้อย โทษฐานให้ที่หลบซ่อนคนร้าย
นี่ผู้กอง จอยยังไงจับฉันเลยไหมล่ะเอาสิ เอากุญแจมือมาใส่ฉันเลย
นี่คุณท้าผมเหรอครับ
ไม่ได้ท้า
ผมจับจริงนะครับ
จับสิฉันไม่ได้ท้ามาเลย
นี่ผมเอาจริงนะคุณอ้อย
อ่าล่ะขอร้องอ้อยอ้อยขอร้องละ ผู้กอง ขอร้องนะ อย่าเถียงกันเลย
ผมไปรอข้างนอกก่อนดีกว่าครับหัวหน้า ไม่อยากเห็นหน้าคนใจดำ
ไปเลย ไปแล้วไปรับไปไม่ต้องกลับมาเลย
เอ้ยอ้อย แรงไปหรือเปล่าวะ ผู้กองมาจริงใจกับเรานะ
หัวหน้าคะจะมีผู้ชายคนไหนคะที่มาจริงใจกับผู้หญิงมีตำหนิอย่างอ้อย ผู้หญิงสวยๆดีๆเขามีออกจะเยอะแยะไป อ้อยเนี่ยไม่เหมาะสมกับผู้กองเขาหรอกค่ะ
พูดอย่างเงี้ย ดูถูกน้ำใจผู้กองเกินไปนะ ผู้ชายเนี่ยลองรักใครแล้วเขาไม่สนเรื่องตำหนิ ขอให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะรักเขาจริงก็แล้วกัน คิดดูให้ดีนะอ้อย โอกาสดีๆมันไม่มีบ่อยหรอก ถ้ามันมาถึงเราแล้วเราต้องคว้าไว้ให้มั่นสิ ไม่งั้นนะอ้อย เราอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้
พ่อคุณกำลังจะพาคุณกลับบ้านไปแต่งงาน คุณจะรอบอกผมเมื่อไหร่